ครับทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับคลิปนี้เป็นคำพยากรณ์ของท่านที่เกิดวันศุกร์ประจำเดือนสิงหาคมนี้นะครับกับการเปิดไพ่อธิษฐานพยากรณ์ดวงชะตาของท่านที่เกิดวันศุกร์ไม่ว่าท่านจะเกิดวันศุกร์เดือนอะไรนะครับหรือจะเป็นปีอะไรก็ตามแต่นี่คือคำพยากรณ์จาก ไพ่เสี่ยงทายนะครับหกใบนี้ดวงชะตาของท่านเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมก็เกิดวันศุกร์นะครับโกโก้พ่อมดน้อยก็เกิดวันศุกร์นะครับไม่ได้เข้าข้างตัวเองนะจะหลับตาหยิบอธิษฐานเสี่ยงทายให้กับท่านที่เกิด วันศุกร์ว่าในเดือนสิงหาคมนี้อะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกใบนี้นะครับท่านที่เกิดวันศุกร์มารับชมคำพยากรณ์พร้อมๆกันเลยนะครับกับผมโกโก้พ่อมดน้อยผมมีอีกช่องหนึ่งเป็นช่องเล่าเรื่องธรรมะคุยธรรมะโกโก้สี่หกหกหนึ่งท่านใดชอบลักษณะคุยธรรมะข้อคิดธรรมะทุกเช้านะครับจะมีคำพยากรณ์จะมี คำเกี่ยวกับการเล่าเรื่องในช่องโกโก้สี่หกหกหนึ่งนะครับ หกใบนี้ดวงดีมีโชคคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ขึ้นมาในนี้ใบที่หนึ่ง The Star นะครับบุญกุศลนำพานะครับความเจริญก้าวหน้าบังเกิดขึ้นในดวงชะตาของท่านนะครับท่านที่เกิดวันศุกร์นะครับหลายสิ่งหลายอย่างจะเริ่มดีขึ้นนะครับท่านใดที่ ดีอยู่แล้วก็จะดีขึ้นยิ่งขึ้นไปเพราะ The Star ก็คือการแผ่เมตตาพระแม่ธรณีเปิดทางมีความสุขมีความสำเร็จมีความสงบร่มเย็นเงินทองหลั่งไหลดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ใบที่สองได้แก่แปดเหรียญนะครับการเงินการงานตอกเอาปั๊มเอาเต็มที่ตามความสามารถถ้าเป็นโชคลาภคือเลขประจำตัวท่านหรือเลขที่ท่านชอบก็ได้แปดเหรียญก็คือการทำงานได้เต็มตามความสามารถทำเยอะได้เยอะจริงๆก็เหมือนการทำบุญทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยนะครับเหมือนการละบาปละชั่วละได้มากท่านก็บริสุทธิ์มากละได้น้อยความบริสุทธิ์เราก็ยัง เหลืออ่าก็ยังมีน้อยอยู่นะครับ ท่านจะเจอดาวคู่รักนะครับ <laughs> ที่เกิดวันศุกร์ สองถ้วยเป็นการเริ่มต้นของมิตรที่ดีนะครับเป็นการเริ่มต้นของมิตรที่ดี เกื้อหนุนกันนี่คือไพ่สองถ้วยความสุขความสำเร็จแม้กระทั่งท่านอาจจะเจอคู่มิตรคู่ธุรกิจคู่ค้าขายอะไรต่างๆก็ได้ในเดือนสิงหาคมนี้การเริ่มต้นใหม่ๆการพบเจอของบุคคลสองคนหรือบางท่านอาจจะเริ่มต้นในการปฏิบัติธรรมที่ค่อนข้าง เน้นและก็ค่อนข้างเคร่งขึ้นมาอีกก็ได้นะครับถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆ แทนท่านท่านสิบถ้วยสำเร็จสมปรารถนานะครับแล้วก็ The World เริ่มต้นนับหนึ่ง ต่อมาก็นับสิบเลยนะครับ <laughs> ในที่พบเจอบุคคลที่เป็นดาวคู่รักคู่มิตรหรือเพื่อนมิตรสหายใดก็ตามแต่ในเดือนนี้แม้กระทั่งบางท่านเริ่มลงทุนกิจการอะไรเริ่มต้นเล็กๆน้อยๆอนาคตข้างหน้าสิบถ้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำเร็จสมปรารถนาแน่นอนนะครับ The World ได้ดั่งใจอนาคตเกิดขึ้นมาทุกอย่างต้องเริ่มต้นจากการนับหนึ่งนะครับสิบก็มาจากน้อยร้อยก็มาจากสิบความดีเหมือนกันทำเรื่อยๆเราก็ละบาปออกไปเรื่อยๆความบริสุทธิ์นั้นย่อมเกิดขึ้นแน่นอนสิบถ้วยนะครับสำเร็จสมปรารถนาดีใจจังเลยดีใจกับทุกๆท่านที่เกิดวันศุกร์นะครับโกโก้พ่อมดน้อยก็เกิดวันศุกร์ในเดือนสิงหาคมนี้นะครับแล้วไพ่ตรงกลางคืออะไรเอ่ย ราชินีสิงโต เรียกว่าหญิงเก่งหญิงแกร่งมีอำนาจจะเป็นเพศใดก็ตามแต่ในดวงชะตาท่านค่อนข้างเข้มแข็ง อุปมาเปรียบเหมือนตำแหน่งไพ่ใบนี้นะครับก็คือเราสามารถจัดการกับความดุร้าย ปัญหาต่างๆได้ด้วยตัวท่านเองได้ด้วยตัวเราเองแล้วก็มีเทวดาคอยช่วยเหลือคือ Infinity ตรงนี้ ถ้าสิงโตเปรียบเหมือนอุปสรรคปัญหาท่านก็จะสามารถจัดการอุปสรรคปัญหาต่างๆได้ค่อนข้างดีขนาดสิงโตดุร้ายยังสามารถเอามือจับง้างปากได้เลยนะครับทุกเรื่องทุกอย่างท่านสามารถจัดการได้เริ่มต้นที่ดีมาก ท่านที่เกิดวันศุกร์นะครับทำบุญแผ่เมตตาต่อไปทำดีไม่ได้ดีใครหรอกนะครับก็ได้ดีที่ตัวเราการทำดีเริ่มต้นที่จากเราคิดดี ทุกอย่างเริ่มต้นจากความคิดบุญและบาปใดๆก็เริ่มต้นที่ใจนะครับใจก็คือเรื่องของนามธรรมสิ่งที่อยู่ข้างในเราคิดดีคิดเรื่อยๆเหมือนเล็บมือเล็บเท้าผมเรายังอะไรแบบนี้ ยาววันละเท่าไหร่เราไม่รู้งอกวันละเท่าไหร่เราไม่รู้แต่เผลอแป๊บเดียวก็ยาวก็งอกถ้าเราคิดดีเรื่อยๆพอคิดดีเรื่อยๆปุ๊บก็จะพูดดีแล้วก็จะทำดี ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นที่ใจบุญและบาปก็เริ่มต้นที่ใจ ค่อนข้างดีมากๆนะครับท่านใดอยากได้คู่หูคู่มิตรสหายทำสหายแก้วอะไรของท่าน สองถ้วยแล้วอนาคตข้างหน้าคือสิบถ้วยลงตัวสำเร็จสมปรารถนาดีมากๆนะครับการเงินตัวนี้ เน้นเรื่องการ ทำมาหาทำมาค้าขายมากกว่าหรือหรือถ้าเป็นโชคลาภคือโชคลาภเกี่ยวกับตัวท่านเองนะครับใบนี้ค่อนข้างดีอยู่นะ แล้วเรามาลุ้นกันนะครับว่าคำพยากรณ์ที่ผมอธิษฐานขึ้นมาจะเกิดกับท่านกี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมจะมีไพ่อยู่สามกองให้ท่านเลือกนะครับโกโก้หนึ่งโกโก้สองแล้วก็โกโก้สามนะครับถ้าท่านใดเลือกกองที่ได้ไพ่สิบแดงทั้งสองใบคำพยากรณ์นี้ก็อาจจะเกิดขึ้นกับท่านเกือบๆทุกอย่างค่อนข้างที่จะดีนะครับเรียกว่าถ้าคะแนนเต็มร้อยได้เลยร้อยยี่สิบเลยนะครับถ้าท่านเลือกได้สิบแดงสองใบนะถ้าท่านเลือกได้เก้าแดงสองใบก็อาจจะต้องอาจจะเกิดบ้าง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าท่านเลือกได้กองที่ได้สิบดำก็อาจจะเกิดอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่อาจจะต้องเพิ่มการทำดีการทำอะไรหลายๆอย่างแล้วก็การละสิ่งที่ไม่ดีออกไปด้วยอาจตั้งจิตไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมก็จะเลือก แทนแทนแทนผมเลือก โกโก้สองแล้วกันว่าทุกๆคลิปมาจะเลือกแต่โกโก้หนึ่งกับโกโก้สามคลิปนี้เลือกโกโก้สองครึ่งทางเจอกันครึ่งทาง เจอกันครึ่งทางนะครับท่านใดที่เลือกโกโก้หนึ่ง แทนแทนแทน สิบแดงผมว่าจะเลือกแล้วนะสิบกองที่หนึ่งเพราะว่าผมเลือกมาบ่อยมาก อ่ะสิบแดงเป็นของท่านที่เลือกกองที่หนึ่งนะครับยินดีด้วยนะครับคำพยากรณ์ต่างๆก็ขอให้เกิดกับท่านทุกๆอย่างและก็มากกว่าที่พยากรณ์อีกนะครับขอให้มีความสุขความสำเร็จ ส่วนท่านใดที่เลือกกับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับโกโก้สอง เก้าแดง ไม่ได้สิบก็เอาเก้าก็พอ นะครับไม่ได้เหรียญทองก็ได้เหรียญทองประจำใจก็พอนะครับ เก้าแดงก็ถือว่าสุดยอดและเบื้องบนดูอยู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เราก็ทำต่อไปส่วนท่านที่เลือกโกโก้สามนะครับไม่ต้องเสียใจนะพยากรณ์ท่านได้รับชมรับฟังก็คือความเป็นโชคดีเกิดเกิดขึ้นกับท่านแล้วก็อาจจะต้องเพิ่มพลังงานบางสิ่งบางอย่างต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบกดไลค์ถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับกับช่องผมโกโก้พ่อมดน้อยขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ